ก่ำลังเผี้ยวฮ้อย ถางฮ้อยเจ้า น้องก่ำลังเผี้ยวฮ้อย
ลูกผู้หญิงบ้านนอก ต้องทำได้ทุกอย่าง
ดู ต้องทำได้ทุกอย่าง เนี่ยอย่างก็ผ่านมาหมดแล้ว
ก็พักนะคนดี
ดู ตอดปูดกั๋นน่ะ ระวังหนามนะ
ลูกทุ่ง ลูกทุ่ง
เด้อ เด้อ มือแม่นึ่ง มือออกแก้วบดอะ ปิ๊กบ้านมานึ่ง ดู
กว่าจะ หางจะขาด กว่าจะเป็นฮ้อย
เผี้ยวแล้วก็เผา
ได้ทุกอย่างแล้ว
เอ้า
หญ้านี่เหม็นสุดเลย
หญ้าเหม็น เปิ้นฮ้องว่าหญ้าเหม็น เอาเหลียวหน้ามันเนี่ย ทำงานแข็งแรงเหมือนกั๋นเด้อ
ลูกผู้ชาย
ออกจากกรุงเทพฯ มา จากไปนอนไปนั่ง จะมาทำไร่อะ จะไหวก่อจ้าหา
พ่อแม่สอน ไม่ใช่เกิดมาเป็นลูกคนรวยคนตุ๊ ต้องทำได้ทุกอย่าง อยู่ไหนจะบ่ลืมบ้านเกิดเมืองนอน
ข้าวโพดนะ มาเยอะไปเยอะเนี่ย ข้าวโพดเหี่ย โอ๊ย โอ้โห ผักกระตอนเนี่ย
ยังไม่สิ้น ต้องดิ้น ไม่งั้นจะอยู่บ่รอด ดิ้น ดิ้นไป
ถ้าเฮาเผี้ยวเฮาถางไอ้แล้วเฮาเผาอะ เยื่อหญ้ามันต๋าย มันจะบ่แห้ง ถ้าเฮาบ่เผี้ยวอะ เจื้อหญ้ามันมีนี่มันก็ออกมาติ๊กๆ
เนี่ย ตามถนนลงมา อ้อมหา
อ้อมห้อยแล้วไปออกนี่หน่อย
อ้อมหา
น้ำประปาก็ลอดเนี่ย
ไหน
ลอดไปข้างจอมปลวก
ขึ้นไป
มันหอนอยู่เนาะ เดี๋ยว
ไม่ได้อยู่บนกล่องเงินกล่องทองเหมือนคนอื่น ก็ต้องสู้
ลัก ลัก ลัก
สู้เท่านั้นถึงจะอยู่รอด
มีดเอ้ย มันหยังละบ่าเดี่ยวนี้ หืม บรรยากาศดีดีวันเนี้ย แดดบ่ฮ้อนตวย
ถ้าแดดฮ้อน ถ้าแดดฮ้อนหมดแล้ว
อยู่บ้านบ่ดายก็จะหนาวแหละ ถ่ายแล้วก็เปิดหื้อลูกสาวผ่อเด้อมื้อนึ่ง มาลงหื้อลูกสาวผ่อ ลองมาดูแม่เนี่ย ผลงานของแม่เนี่ย ลูกสาวว่าพักผ่อนพ่อง จะว่ายังบ่มาพักล่ะ พักผ่อนก่อนก่ะ ระวังเป๋นลมนะเนาะ เฮาตั้งกล้องนี่ ถ้าว่าเฮาเพ่ว เพ่วมันก็จะได้เนาะ โอ้ย มัน 3 ปี๋เนาะ คนสอนเนี่ยดินดีอะ ที่จริงถ้าเผาดีๆ นะ เอารถไถ ไถ ไถ ไถห้อมมันอะ ได้ก่ะ ต้องรอฝนตก เอากล้วยลงแล้วก็ปลูกอย่างอื่นก็ได้อยู่นะ
กล้วยลงแล้วเอาต้นไม้ปลูก
ได้เป๋นเกษตรกรเต็มร้อยแล้วบ่าเดี่ยวเนี้ย
ทำได้ทุกอย่าง พ่อแม่สอนไว้
เอ๊ะ วันนี้บรรยากาศมันหนาว ลมมันหนาว บ่ฮู้ว่าตังเวียงตังเจียงใหม่เปิ้นจะหนาวก่อจ๊ะ ไปเบิร์นกันนะ ฮะ เดี๋ยว เดี๋ยว
ฮ้อน
ชอบใส่เสื้อแสงนะ ก่อนก็แสงอี้ก็แกะหืน
พักยกกิ๋นน้ำก่อน นี่เจ้าเกษตรกรกว่าจะได้กิ๋น แหม 3 ปี๋มาผ่อสวนยายน้อง รับรองว่าเขียวแน่นอน